ซึ่งเป็นดาราที่แบบเป็นซูเปอร์สตาร์อยู่แล้วครับผมแล้วเรามีโอกาสได้มาร่วมเล่นภาพยนตร์กับพี่แอกรู้สึกดีใจมากก็ต้องขอบคุณทีมงานทุกคนด้วยนะครับ
อืมเป็นอีกหนึ่งความฝันของเราไหมกับการเล่นภาพยนตร์
ก็เป็นเป็นอีกหนึ่งความฝันด้วยครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกเราก็อยากจะลองทำงานในวงการบันเทิงให้ครบทุกรูปแบบเนาะเราก็อยากจะลองแสดงภาพยนตร์ละครซีรีส์อะไรอย่างนี้ให้ครบครับผมแต่ตอนนี้ก็ได้ลองละลองภาพยนตร์แล้วก็รู้สึกสนุกมากๆครับ
อย่างอันนี้มันเป็นศาสตร์ใหม่กับต้องเวิร์กช็อปเยอะไหมคะ
ก็เวิร์กช็อปก็นิดนึงครับผมแต่ก็ไม่ได้เวิร์กช็อปเยอะมากเพราะว่าด้วยความที่แบบคิวอะไรหลาย ๆ อย่างด้วยนะครับแต่ว่าดีที่เราได้เป็นพี่ยอดกับพี่ตุ๋ยมาเป็นผู้กำกับแล้วก็มาเป็น Executive Producer นะครับซึ่งพี่ๆทั้งสองคนนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องหนัง comedy อยู่แล้ว แล้วเราก็ติดตามภาพยนตร์ของพี่เขามาตั้งแต่แสบสนิทนะครับผมซึ่งซึ่งเป็นหนังที่ผมชอบมากด้วย
อืม
แล้วก็ติดตามมาตั้งนานแล้วด้วย แล้วพอได้ร่วมงานพี่ๆเขาแบบคอยช่วยคอยปรับบทปรับอะไรอย่างนี้
อืม
ด้วยครับผม
อย่างเรื่องแรกก็ประเดิมด้วย comedy เลยก็คือแบบตรงสายของคุณกลัฟเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผมคือผมเป็นคนชอบอะไรอะไรตลกตลกพวกนี้อยู่แล้วครับผมพอได้มาลอง ตอนแรกก็รู้สึกว่ายากครับเพราะว่าด้วยความที่เป็น comedy เนี่ยสิ่งที่จะทำให้มันออกมาสนุกเนี่ยมันก็คือเรื่องของจังหวะครับผมเรื่องของจังหวะเราอาจจะยัง ไม่ค่อยมีประสบการณ์ในด้านนี้มากเท่าไหร่ครับผมแต่ก็ดีที่ได้แบบพี่ๆนักแสดงในเรื่องที่แบบเป็นนักตลกเออนักแสดงตลกมืออาชีพอะไรพวกเนี้ยเขาคอยช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่าง character ในเรื่องมันจะฮาขนาดไหนคะหรือกับต้องรั่วประมาณไหนเอ่ย
คือตัวขามเนี่ยมันจะไม่เชิงรั่วครับตัวขามมันจะเป็นแนวแบบ ซื่อๆแบบ เขาเรียกอะไรว่าเป็นเป็นเป็นแบบ ซุ่มซ่ามนิดนึงครับแบบโกโก้หน่อยครับผมคืออย่างที่เห็นใน teaser คือตัวขามเนี่ยจะเป็นคนที่เก่งทฤษฎีมากๆครับผมแต่พอได้ลองไปปฏิบัติจริงๆเนี่ยก็จะแบบใน teaser เลยครับคือแบบที่อาจารย์บอกว่าไอ้ไฟเอ้ยอะไรแบบแบบนั้นเลยครับ
อย่างตัวขามนี่ก็คือตรงกับ character ตัวของ character เนี่ยตรงกับในชีวิตจริงของกลัฟกี่เปอร์เซ็นต์
ครับผมสิ่งที่ต้องรู้สึกว่าเหมือนกับขามนะครับสำหรับตัวผมผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของความพยายามอะไรพวกนี้มากกว่าครับผมซึ่งก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะได้มาทำงานตรงนี้เราก็ต้องฝึกฝนในหลาย ๆ เรื่องมากๆเลยครับซึ่งคล้ายๆกับตัวขามเพราะตัวขามเนี่ยอย่างที่บอกเป็นคนที่เก่งทฤษฎีแต่ไม่เก่งปฏิบัติครับผมซึ่งความพยายามของตัวขามเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่ไม่ไม่ย่อท้ออยู่แล้วในในเรื่องครับผมทำให้ตัวเขาเนี่ยมีมีใจที่อยากจะฝึกเพลงดาบตอนนั่นเองครับผม
อืมอย่างแต่ละคนเทพๆทั้งนั้นเลยพี่มุกฮาพี่แอนก็เก่งมากจริงๆมันยากไหมหรือมันหลุดเยอะไหมคะ
หลุดเยอะไหมก็ก็แอบแอบหลุดบ้างครับผมเพราะว่าพี่ๆนักแสดงทุกคนเนี่ยเขาก็ด้วยความที่เขาเขามีความ comedy อยู่ในตัวอยู่แล้วเนาะอย่างพี่ไฮายอย่างเงี้ยซึ่งเราจะต้องเจอพี่ไฮายบ่อยมากเพราะในเรื่องเขาเป็นเล่นเป็นคุณแม่ของเราครับผมและซึ่งพี่ไฮายแค่แบบนั่งเฉยๆอ่ะเราก็เราก็รู้สึกฮาแล้วครับเราก็เลย ต้องพยายาม keep keep ค่อนข้างเยอะครับผมในซีน
ฮึบยังไงฮึบฮึบยังไงฮึบยังไง
ก็แบบมองหน้ามันอยากเล่าอยากเล่ามันจะมันจะ spoil ไหมครับถ้าผมเล่าคือมันเป็นซีนที่แบบเราต้องหันไปมองหน้าพี่พี่ฮายเนี่ยแหละครับผมแต่ว่ามันมีอะไรบางอย่างในซีนที่แบบทำให้เราแบบ กั้นขำไม่ได้ครับ
ใครคือตัว top สุดในวงในการเป็น comedy ในครั้งนี้
ในนี้เลยใช่ไหมครับเอาแค่ในนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ <laughs> หรือว่าเป็นคุณกัฟ
ผมให้ ให้พี่ฮายกับพี่จานแล้วกันครับผมสองคนนี้คือพี่จานเขาจะเป็นแนวต๊อๆตามสไตล์พี่จานนั่นแหละครับผม
อะไร
พี่จ๊ะ
น่ารักดี
ตอน
บอกขายสวย
น่ารักดี
ตอนจริงๆหรือตอนในเรื่อง
นะ
นะครับ
ตอนจริงๆหรือตอน
ตอนในเรื่องตอนในเรื่องครับผมในเรื่องในเรื่องครับ
ด้วยความที่ว่าเราเราเราอยู่กับแบบคนที่เฮฮาตลอดอะเราต้องแบบรับมุกโบบะอะไรยังไงมันมันมันซีเรียสหรือยังไงแก้ไข
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เราเขาเขาพี่ๆเขาจะเป็นคนเริ่มไหลไปเองมากกว่าครับผมเราจะเป็นคนแบบคล้อยตามไปมากกว่าคือแบบพี่เขาไปทางไหนแล้วก็พยายามไปตามทางพี่เขาไม่ค่อยแบบฉีกไปเท่าไหร่ครับผม
แล้วเวลาเขาเขานอกบทเขาเล่นเพิ่มอย่างเงี้ยเรารับมือ
ครับ
เออเราทำ
ยังไง
เราก็ไหลไปกับเขาแหละครับผมเราก็พยายามเนียนเนียนไปกับเขาเขาพูดอะไรก็เออหัวเราะเออตามไป
เออเรารับทันใช่ไหม
ทันครับทันทันทันอยู่ครับได้อยู่ครับ
เออ
กราฟคะถือว่าตอนนี้เรามาแรงมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบเออมันมีแบบความแบบไปไหว้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้บ้างไหมอ่ามูเตลูอะไรอย่างเงี้ย
พอได้ อ๋อมูอย่างนี้เหรอครับอ๋อ ไม่ครับ
ไม่
จริงเหรอมันมันเรื่องแบบเออเออ
ใช่ใช่เพราะว่า ผมเป็นคนที่ไม่ไม่ค่อยอินกับพวกสายมูมากเท่าไหร่ครับผมแต่ว่า ไอเรื่องการทำบุญอะไรพวกเนี้ยมันจะเป็นแนวแบบทำเพื่อความสบายใจมากกว่าครับผม
อ่ะแต่พี่จ๊ะกับคนอื่นก็ใส่มูนะคุณ
อ่าใช่ครับ
เขาไม่ป้ายยาคุณบ้างเหรอ
เอาไม่
เออ
ป้ายป้ายป้ายไม่ติดครับ
อะไร อ๋อแสดงว่ากลับป้ายไม่ติดเหรอ
ทำทำไมทำไมถึงไม่ไม่ค่อยเชื่อเพราะเหมือนอ่ะอย่างคนทั่วไปที่ดาราทั่วไปเขาก็จะแบบสายนี้
เออ
เป็น
ใช่ปะ
ครับ
สายมูกัน
อันนี้ต้องย้อนไปก่อนครับผมคือผมเคยไปเจอบทบทคำพูดหนึ่งมาครับผมเขาเคยพูดเอาไว้ว่าศาสนาพุทธเนี่ยไม่ใช่ศาสนาแห่งการขอครับ
อ๋อ
ใช่ครับผมคือการที่เราไปไหว้พระอะไรพวกเนี้ยคือไม่ใช่ว่าเราไปไหว้ว่าขอให้รวยขอให้มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยครับผมการที่ไปไหว้อย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเหมือนกับเป็นการ ไปให้เอ่อพระพุทธรูปเนี่ยเป็นพยานให้เรามากกว่าว่าแบบเราจะทำทำดีนะอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าสิ่งที่จะทำออกมาและสำเร็จผลทั้งหมดสุดท้ายก็อยู่ที่ตัวเราอยู่ดีครับ
แล้วปกติเข้าวัดขออะไรคะ
อะไรนะครับ
เข้าวัดขออะไร
ส่วนใหญ่ผมจะขอให้แบบคนรอบข้างมีความสุขครับผมส่วนใหญ่ส่วนใหญ่
ขอให้ตัวเองเลยเหรอ
อะไรนะ
ไม่ขอให้ตัวเอง
ไม่ค่อยครับส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยขออะไรตัวเองเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเราสุดท้ายก็ต้องพึ่งตัวเอง
แล้วเรามีที่พึ่งทางใจบ้างไหมแบบ
คุณพ่อคุณแม่ครับ
แล้วคุณพ่อคุณแม่มูไหมอะคะ
คุณพ่อคุณแม่ก็นิ
มูให้ไหม
ก็ก็นิดนึงก็นิดนึง
แทนเราอะไรอย่างเงี้ย
นิดนึงครับนิดนึง
มูให้ลูกชายอย่างเงี้ยนะ
คุณแม่คุณแม่คุณแม่ส่วนใหญ่จะเป็นสายสายดูดวงครับผม ใช่เขาเขา
เขาดูให้เราบ่อยไหมหมายถึงว่าเช็คเช็คเช็คบ่อยขนาดไหน
บ่อยครับ บ่อยบ่อยครับผมก็สองสามเดือนครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็
ดีมาก
ก็ไม่ได้ไม่ได้แบบตลอดหรอกครับผมแต่ว่าก็มาเรื่อยๆครับผมนั่นแหละ
หมอดูทักคุณแม่ไหมครับว่าเป็นอภิชาติบุตรมาเกิด
ไม่ไม่รู้ครับ
เออ
อันนี้อันนี้แม่ไม่ได้บอกครับ
แล้วก่อนหน้านี้หมอดูสั่งว่าห้ามห้ามมีผู้หญิงตอนนี้ให้มีได้หรือยัง
ก็ยังครับ
คือหมอดูทักเรื่องนี้เลยห้ามมีแฟนอย่างเงี้ยหรอ
ใช่
อันนี้อันนี้ผมเล่าได้ไหมครับคือเมื่อวานเมื่อวานผมก็แอบไปดูมาครับ
อ่า
อ่าเหรอ
เอาเลยค่ะ
คือคือพี่พี่หมอเขามาดูให้พี่เบิ้มที่เป็นผู้จัดการเราครับผมแล้วตอนนั้นเราอยู่ในห้องพอดีก็เราก็เลย พี่เบิ้มก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นไหนๆก็มาแล้วครับก็ดูดูด้วยเลยละกันครับผมก็โดนทักคล้ายๆเดิมเลยครับ
ต้องมีแฟน
ว่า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 เล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ก็ก็ก็เรื่องเรื่องผู้หญิงอะไรพวกนี้ครับเขาก็บอกว่าเออระวังนะไม่ดีนะ
ทักว่าไง
อ่า
ระวังตัวไว้อะไรเงี้ย
แสดงใคร
แม่ไปใต้โต๊ะหมอหรือเปล่า
ไม่น่าไม่น่าไม่น่าใช่ครับ เพราะว่าเพราะหมอพี่หมอเขาก็ทำนายจากไพ่ที่เราเปิดนี่แหละครับผม
เขาบอกว่าห้ามมีแฟนเลย
เขาบอกว่าอยากอยากอยากให้ระวังตัวครับผม
แล้วเขาบอกไหมคะว่าจะมีได้ช่วงไหน
เออ
ไม่ได้บอกเลยครับ
กลัวไหมว่าแบบเฮ้ยชีวิตนี้จะแบบห้ามมีผู้หญิงเข้าใกล้เลยอาจจะต้อง
ยาว
เอ
โสดไปคน่เดียวตลอดชีวิต
อไม่อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องถึงตอนไหนครับ
เออ
มันทำมันทำให้เราอึดอัดไหมคะกับเรื่องการที่แบบว่าโดนห้ามอยู่อย่างนี้
ก็ไม่นะครับเพราะว่าจริงๆเราก็ไม่ค่อยได้อินกับอะไรเรื่องพวกนี้อยู่แล้วด้วยครับผมส่วนตัวเราก็เลยไม่ได้แบบรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเอ้าอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ๆแล้วคุณมีคนเข้ามาไหมคะ
อะไรนะครับ
มีคนเข้ามาบ้างไหม
ก็มีก็มีที่ทักมาบ้างครับผมแต่ก็ไม่ได้แบบ
ไดเรกเนี้ยเหรอคะ
ก็มีก็มีครับ
ตอบไหมคะตอบไหม
ตอบไหมคะ
อ่า
ตอบ
ยังครับยังไม่ได้ตอบ
คือผู้หญิงสาวๆทักมาเยอะไหม
พอ เออ
ทักมาเยอะไหม
ก็มีมีบ้างครับแต่ไม่ได้เยอะครับผม
แอบแอบเข้าไปอ่านบ้างไหม
อะไรครับ
แอบเข้าไปอ่าน
ไม่เพราะว่าของผมจะเปิดให้ส่งข้อความได้แค่เขาเรียกว่าอะไรที่ที่เราเห็นนะที่ที่แจ้งเตือนคือแค่คนที่เรา
คนที่ follow
follow อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็เลยก็เลยไม่ได้แบบไปโฟกัสที่แบบอยู่ในกล่องข้อความเท่าไหร่
แต่แอบเห็นอยู่ใช่ไหมว่ามีคนไป
เห็นครับเห็นเห็น
อันนี้คือด้วยความที่เราเป็นเจเพศด้วยไหม
เออ
เกี่ยวไหมอะครับไม่ไม่รู้ครับไม่ไม่น่าเกี่ยวครับ
มัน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 ระวังตัวมากน้อยแค่ไหนไงถ้าการ
อ๋อระวังตัวมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมครับก็แอบแอบมีนิดนึงครับผมเพราะว่าอย่างคนรู้จักที่รู้รู้จักมาอย่างเงี้ยครับผมพอถึงวัยเบญจเพสเขาก็แบบมีเรื่องที่ไม่ค่อยดีกันค่อนข้างเยอะครับผมเราก็นั่นแหละครับใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท
แต่เรายังไม่มีอะไรที่ไม่ดีใช่ไหม
ยังครับ
แต่เหมือนกลายเป็นว่าเป็นเป็นเบญจเพสที่ดีเพราะงานรัวๆมาก
อืมก็ก็ก็ใช่ด้วยมั้งครับผมเพราะว่าเขาเขาก็มีเคยมีคนทักเหมือนกันว่าแบบการที่แบบเบญจเพสเงี้ยไม่ใช่แค่เรื่องไม่ดีอาจจะเป็นเรื่องที่แบบเบญจเพสแล้วดีก็ได้อะไรเงี้ยครับก็ภาวนาให้ดีแล้วกันครับ
แม่แม่พาไปทำอะไรไหมคะสะดอก
แต่ เออ สะเดาะ
ไม่ครับผมที่ผ่านมาก็มีแค่หล่อพระให้ให้วัดนั่นแหละ
ยังไม่ได้มีการเดินสายแก้ชงหรือแก้เคล็ดอะไรสักอย่าง
ยังครับยัง
ที่บ้านเขาเตือนเตือนอะไรไหม
อะไรนะครับ
เขาเตือนไหมใช้ชีวิตยังไงอะไรยังไง
ส่วนใหญ่ที่เตือนก็จะเป็นเรื่องสุขภาพส่วนใหญ่ครับผมที่ที่ทางคุณพ่อคุณแม่เตือนครับผมว่าช่วงนี้เราก็ทำงานหนักด้วยครับ
อย่างอย่างตัวเราเองคนทักเยอะเรื่องเบญจเพสมันหวั่นใจบ้างไหมคะแบบ อึ้งหรือแบบกลัวในใจบ้างไหม
ก็ไม่นะ
ไม่เลยไม่วิตกด้วย
ไม่ไม่ใช่ครับไม่ครับผมเพราะว่าก็อย่างที่บอกเราก็พยายามใช้ชีวิตด้วยความแบบมีสติตลอดนั่นแหละครับผม
อืมตอนนี้ตอนนี้คิวงานคือเจ็ดวันเลยไหมครับ
เจ็ดวันไหมก็เกือบครับ เกือบเจ็ดครับผมบางอาทิตย์ก็เจ็ดครับ
ไหวไหมครับ
ก็ยังไหวอยู่ครับได้อยู่ครับผม
รับได้อีก
ได้อยู่ครับช่วงช่วงนี้ส่วนใหญ่ที่เยอะก็จะเป็นถ่ายละครค่อนข้างเยอะครับผมก็ สามสี่ วันต่ออาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยครับผมวันที่เหลือก็ไปรับอีเวนต์ครับ
ไหวอยู่ใช่ไหมคะ
ก็ได้ได้อยู่แล้วครับ <laughs> ได้อยู่ครับได้อยู่
บ้านหลัง เราบ้านหลังยี่สิบล้านตอนนี้ถึงไหนแล้วครับกลัฟ
โอ้ก็ยังเท่าเดิมครับ เหมือนเราเพิ่งคุยกันไปแล้วเรื่องนี้
สนามบอลไปถึงไหน
เพิ่งคุย
อะไร
สนามบอลไปถึงไหนแล้วคะ
เพิ่งคุยอาทิตย์ที่แล้ว
เอาเหรอ
สนามบอล
เพิ่งคุยอาทิตย์ที่แล้ว
สนามบอลใช่ไหมครับ
ไปถึงไหนแล้วคะ
ยังไม่ได้ที่อยู่อยู่อยู่ที่แบบบ้านอยู่เลยครับ
มันติดปัญหาเรื่องของน้ำท่วมหรืออะไรหรือเปล่าครับ
ฝนตกครับผมก่อนหน้านี้ก็มีปัญหาฝนตกพวกแบบเวลาถมดินอะไรครับถมไปฝนตกมันก็ไหลลงคลองไหลลงอะไรไปครับผมก็ต้องถมไปเรื่อยๆครับ
อืมมันจะทำให้แบบล่าช้า
ก็อาจจะนิดนึงแต่ก็อยากจะให้เสร็จภายในสองปีอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แต่ครับก็ยังไม่ได้เจอปัญหาเรื่องของผู้รับเหมา
อ๋อยังครับยังยังครับ
ยังปีนี้ถือว่าเป็นปีทองของกลัฟเลยเนาะมีงานหลากหลายมากๆแล้วพรีเซนเตอร์ก็พุ่งชนเราคิดงั้นไหม
ก็ ก็ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งครับ ก็เรื่อยๆแหละครับ
ยังได้อีก
ใช้คำว่าเรื่อยๆดีกว่าครับผม
ยังได้อีก
ไม่อ่ะได้อีกครับ
<laughs> ไหวเนาะ
ก็ก็มา
ไหวครับไหวไหว
อ่ะเดี๋ยวถามเรื่องละครนิดนึงมัดหัวใจค่ะใกล้แล้วแล้วก็ร้องเพลงประกอบละครด้วย
ได้ครับ ครับผม
ฟังหน่อย
ได้ครับก็อันนี้คือเราพูดชื่อเพลงได้เลยครับ
ได้เลยค่ะ
ได้ครับผม
ได้เร็วค่ะพี่อาอยู่นี่
<laughs> ชื่อ ก็ก็เป็นชื่อเพลงว่าเขียนลงตรงหัวใจนะครับผมก็ประกอบภาพยนตร์เรื่องมัดหัวใจยายซุปตานะครับเพลงก็จะเป็นเพลง
ละคร
ละครละคร
เออ
เอาใหม่ห้าสี่สามสอง
ละคร ประกอบละครเรื่องมัดหัวใจยายซุปตานะครับผมก็จะเป็นแนวเพลงแบบสไตล์น่ารักน่ารักเนี่ยแหละครับผมก็เหมือนกับเอา story ในเรื่องของมัดหัวใจเนี่ยแหละครับผมไปเขียนเป็นเนื้อเพลงก็จะเป็นแนวแบบน่ารักน่ารักนั่นแหละครับ
ละครเรื่องแรกร้องเพลงเองด้วย
ใช่ครับผม
เป็นไงคะยากยากยังไง
ยากครับยากเพราะว่าเพลงนี้เพลงนี้จริงๆเป็นเพลงที่ค่อนข้างสูงครับผมสูงมากๆแล้วเราก็ต้อง
หมายถึงเสียง
เสียงครับเสียงสูงเสียงสูงมากครับผมเราก็ต้องพยายามฝึกปรับคีย์ไปเรื่อยๆครับผมจนกว่าจะเจอคีย์ที่ใช่อะไรเงี้ย
นานไหมคะกว่าจะแบบร้องได้อยู่ในห้องอัด
โอ้ก็กว่าจะเริ่มอัดจริงๆก็ซ้อมประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงได้ครับ
อืม
พอได้ฟังเองแล้วเป็นยังไง
ก็น่ารักนะครับน่ารักดีคิดว่าทุกคนน่าจะชอบเพราะว่าตัวตัวเนื้อเพลงมันเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับในตัวละครด้วยครับผมก็อยากให้ลองฟังกันดูครับ
อันนี้ใครเป็นคนเคาะว่าต้องให้กลัฟมาร้องเพลงนี้
พี่ไก่ครับ
อ่า
ใช่พี่ไก่เขาเสนอมาว่าแบบเอออยากอยากให้เราลองไปร้องเพลงประกอบภาพเออประกอบละครดูเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งที่เออเราก็ไม่เคยทำเหมือนกันก็อยากจะลองทำดูก็เลยได้ลองทำ
อืม
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรในตัวเนื้อเพลง
ในตัวเนื้อเพลงใช่ไหมครับก็ประมาณว่าแบบ เอ่อเขียนลงตรงหัวใจก็ประมาณว่าแบบก่อนหน้านี้ก็คือแบบฉันเนี่ยรักเธอมาตลอดเลยนะฉันฉันอยู่ข้างๆเธอมาตลอดเลยนะอยากให้เธอเนี่ยหันมามองฉันบ้างจากช่างแต่งหน้าตอนแรกแต่งที่หน้าสุดท้ายไปเขียนลงตรงหัวใจอะไรประมาณนี้ครับผม
ชอบท่อนไหนเป็นพิเศษในเพลงนี้ไหมครับ
มีท่อนแรปครับมีท่อนแรปอยู่
แต่งเองปะ
อะไรครับ
แต่งเองเลยปะ
ก็มีพี่เอช่วยเขียนครับ
อ๋อ
ใช่
อืม
โชว์โชว์แรปนิดนึงโชว์
โชว์โชว์แรปนิดนึงได้ปะ
ได้เหรอครับ
ได
ได้
้
ก็ไม่รู้ต้องพูดยังไงให้มันตรงกับใจพูดยังไงให้เธอได้เข้าใจนะประมาณนั้น
แต่เห็นเห็นว่าใน เอ็ม วี เปลี่ยนชุดสี่ห้าชุดเลย
ใช่ครับผมวันถ่าย เอ็ม วี ก็มีผมแค่คนเดียวครับผม
เล่นกับตัวเอง
ใช่ครับก็ยืนร้องคนเดียวไปครับผมเราก็จะต้องเปลี่ยนชุดเยอะอยู่วันนั้นครับผมแต่ก็สนุกดีครับ
อืม กลัฟคิดว่า skill ในการร้องเพลงของตัวเองพัฒนามากขึ้นกว่าเดิมไหมครับ
พัฒนามากขึ้นไหมก็อาจจะพัฒนาขึ้นขึ้นแหละครับผมแต่สิ่งที่รู้สึกรู้สึกต่างจากวันแรกเลยนะครับน่าจะเป็นเรื่องของความมั่นใจอะไรพวกนี้มากกว่าครับผมเวลาร้อง
ตอนนี้ก็คือมั่นใจมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม
ก็รู้สึกมั่นใจกว่าเดิมครับผม <laughs> คิดว่าคิดว่า
คิดว่า คิดว่าจะต้องปรับตรงไหนเพิ่มอีกไหม
โอ้ยเยอะครับเรื่องร้องเพลงอีกเยอะครับผม
อย่างมัดหัวใจคนคาดหวังอยากดูมากๆเลยแล้ว feedback มันดีมากจริงเราตื่นเต้นอยากดูด้วยไหม
ตื่นเต้นครับเพราะว่าหลังไมค์เนี่ยเราก็มีโอกาสได้คุยกับเออทางพี่ไก่อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็มีโอกาสได้ดู teaser ดูอะไรอย่างนี้ก่อนก่อนก่อนคนอื่นแล้วครับผมก็รู้สึกว่ามันน่ารักดีแล้วก็ได้ยินแบบพี่ๆทีมงานเขาก็ซิมมาว่าเออตอนหนึ่งตอนสองสนุกมากเลยนะอ่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกโล่งดีใจครับผม
แสดงว่ารอดูเลยรอตื่นเต้นได้เลย
ใช่เพราะว่าเรื่องนี้ผมก็เต็มที่มากๆเลยเพราะว่าเป็นเอ่อละครเรื่องแรกของผมด้วย
อืมหลังจากนี้ไง
อ่ะโอเคค่ะฝากฝากเพลงหน่อย
ได้ครับผมก็ขอฝากเพลงเขียนลงตรงหัวใจนะครับผมก็เดี๋ยวจะปล่อยเป็นเอ่อ official ทุกคนได้ฟังเร็วๆนี้นะครับทุกช่องทางเออทุกช่องทางสตรีมมิ่งเลยนะครับผมยังขอฝากด้วยนะครับ
มี challenge อะไรให้แฟนๆได้เต้น
ขอไปคิดไปคิดท่ากันแล้วกัน
เต้น
เออ
ครับขอคิดท่าก่อน
โอเคค่ะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ